เขาบอกเขาแบบ คือเขาอะติด ไอ้ ธรรมศาสตร์แล้วเขาไม่ส่งมาเราก็เลยหาแล้วเอาไงดีพี่อาร์ลุกหน้าดีไหม ก็เลยบอกเขาว่าเขาหน้าหอเออดีด้วยไม่ส่งข้อมูลมาเหรอเขาเฮ้ยคุณลืม อยากให้ PR ไหมเราก็ส่งไปเราก็อยากส่งมาหน่อยได้ค่ะได้ค่ะวันต่อมาก็ส่งมาเลย
ไม่มี มีสักเสี้ยว
ตอนนี้คือแบบไม่สนุก
ไม่ได้สนุก
ที่ฉันไม่บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยบอกกัน อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสองรักโดยไม่มองหน้า ลับลาในความสัมพันธ์ ที่ฉันปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ไม่ได้มีอะไรประทับใจเลย
ทุกคนเคยรู้สึกไหมคะว่าแบบหัวใจมันเต้นแรงกว่าปกติเวลาที่เราอยู่ใกล้คนที่ชอบ
ก็รู้สึกนะรู้สึกเหมือนว่ามันแบบมันมีจังหวะของมันขึ้นมาเองเลยอะ
เรียกจังหวะอะไรนะคะ จังหวะจะรักหรือเปล่าคะ
แย่ ทุกคนต้องรอ ต้องเจออาจารย์
เล่นครับ
เสียงดังกันไหม ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า ฟังออกไหมว่าเสียงอะไรจากที่ไหนใกล้ๆเสียงดังหรือเปล่า
เมื่อวานก็แบบตกใจ
คงเป็นเสียง ข้างใน
คือเขาคุยกับอะไรไม่อยากมาช่วย
ใจที่ซ่อนไว้สักคราว
เอาเลยโก็ปล่อยเลย
เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่ คือเสียงดังของหัวใจ ทุกๆครั้งที่เรานั้นกันเสียงหัวใจของฉันมันบอกให้ เธอดีใจ
คนละคนละ
เธอนั้นใกล้แค่เชื่อไปกับคนที่ได้เจอ มันเป็นความสุข เราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งอยู่ใกล้เธอ
ส่วน VIP ที่แบบสารบางช่วงอะ
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่หากได้ยินอะไรช่วยบอกฉันที
ใช่ การ
ตามฟังแล้วคงเข้าใจความรู้สึกข้างในหัวใจ ที่
ม.5 ม.5
คือเสียง
ใช่กูเลยไม่อยู่
ข้างใน
เลยปล่อย
เป็นไงบอกแล้ว
หัวใจที่สวยทันที
เป็นคำถามแค่สามเบรกอะ
ฉันได้ยิน
เริ่มถามแค่ว่างาน
ที่ได้
ต่อได้ไหมครับ
ฟัง หัวใจ ทุกครั้งที่เรานั้นใกล้เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อนั้นใกล้เธอเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ
แต่เริ่ม
มันเป็นความสุขของหัวใจ
ก็ไม่รู้ทำอะไร
ได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้
อาจจะภาพดอกไม้เพราะว่า ที่มาเพิ่มเนี่ย
เธอ
ไม่ก็เลยว่าไม่เป็นไรก็
ทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อนั้นใกล้ฉันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ มันเป็นความสุขของหัวใจ ได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ ดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อนั้นใกล้ฉันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ มันเป็นความสุขของหัวใจ เราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ
เพลงนี้ก็มอบให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาทุกครั้งที่เราต้อง ที่ผ่านมาทุกครั้งที่เราต้องการคนคอยอยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่ครูหรือว่าคนที่เรารักค่ะ คนเหล่านั้นก็คือคนที่คอยอยู่ข้างกันเสมอมาค่ะ
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งหมื่นอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ฉันเคยเป็นหนึ่งคนในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ เหมือนว่าห้องของฉันกลับเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอเวลานั้นหยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แต่วันนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
มาทำให้เราไม่เข้าใจ อยากบอกเธอไว้ หากฉันผิดไปฉันขอโทษ
ห้องของฉันก็เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอเวลา นั้นหยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป นี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา กัน จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนเพราะวันนี้ไม่ใช่ฝันนับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจ ของฉัน มันไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
ต่อไปก็เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องได้ค่ะ
เป็นไรอ่ะ อ๋อ เออ ฮะ บอสจ้าบอส
บอสมานั่ง
จัง
พออยู่นี่
อยากฉันรอแกเลย
พออยู่นี่
แกจะรออะไร
เสียฉันรอกลับ
เอาผอกลับไปแล้วไม่ใช่หรอ
พอมานั่ง
มันได้แค่เปลี่ยนเลย
พอไปส่งวินวินแล้วเพราะวินวินร้องไห้
เอาพ่อพี่ได้
จากอีแจม
ต้องรอพี่มาโหมา
วินร้อง
ใครทำวินวินร้องไห้
ไอ้พวกตรงที่ร้องไห้
แม่มดแม่มดแม่มดทำลาย
รอใจร้ายมาก
อีแจม
Nobody know
ฮะ
ลูกอาจารย์เจ คนละแบบ เขาต้องเป็นแฟนคลับ
ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่ เขียนไว้ให้เธออยากรู้ว่าเธอยังไม่ไป
คอนเสิร์ตน้องเจนเสร็จแล้วไปกินข้าวบ้านยายลายได้ไหมอ่ะ
ไม่ให้ใครไป
ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม
ไม่ได้
พรุ่งนี้จะกลับกันหมด
ก็เดี๋ยวตามไปทีหลังเดี๋ยวรับน้องเจนด้วย
ฮะ
น่าจะต้องคอนเสิร์ตม.6 นะคะ
แต่เธอที่ท้ายกลายเป็นคนที่ไม่เสียใจไป ได้แค่หวังลึกๆในใจให้เธอโชคดี เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้ว ความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่ เขียนไว้ให้เธออยากรู้ว่าเธอยังไม่ไป
ร้องยัง ร้องยังมีใครไม่ผูกยัง
ไม่มี
พอเลย
ไม่ผูก
พี่จะไปตรงนู้นปะ
ตรงไหนครับ
ไปตรงนู้นปะ
ไปได้ครับ
บอกพี่บอสหน่อยว่าตอนเปิดคลิปไอเซอร์ไพรส์อ่ะปิดสปอตไลท์ด้วย
แล้วมันมีแบบว่าเสียงต้องจากที่พร้อมกับที่แสดงม.6 ไหม
ฮะ
หมายว่าตอนที่แสดงม.6 อ่ะมีต้องเปิดคลิปไหมครับ ที่มันต้องใช้เสียงอ่ะ
ไม่รู้
เอาผมต้องถามพี่เกม
มอสมานั่งมา น้องแซมมานั่งไหม งั้นเอาไอเซฟกลับไปตรงนั้นแล้วพวกแกมานั่ง
บอสที่นั่งข้างผอว่างนะ
ไม่เอาเดี๋ยวหวั่นไหว เดี๋ยวหวั่นไหว เพราะว่าผอหล่อเกิน
อ๋อหรอเกิน
ก็ จบแล้วนะคะของเซตนี้ต่อไปก็ขอเชิญเซตที่2ขึ้นมาเลยค่ะ
ทำไมอ่ะเมื่อย มีกี่เซต เขาเปลี่ยนมาทั้งหมดกี่เซตแล้ว เฮ้ยอิ่ม อิ่ม เฮ้ยมีมิกกี้ด้วยเหรอ
เอาแล้วอีทีขึ้นไปทำไม
อะไรนะ
อีทีขึ้นไปทำไม
มีช่วยเป็นแผนกหัวหน้าฝ่ายทีไอ้ดนตรีไง
ขอบคุณค่ะ
มีน้องชายอ่อนน้อมคนหนึ่ง พลันยูอ่อนน้อม
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับครึ่งแรกของม.3 นะครับก็
ใช่มีแต่เพลงรัก
ขอแบบตบมือให้ครึ่งแรกทีนึงได้ไหมครับ ขอบคุณครับ แต่ครึ่งแรกเนี่ยเขาสังเกตไหมครับเขาจะมีแบบเขาออก feel in love นิดนึงแบบเพ้อเพ้ออะ
เพื่ออะไรแล้ววงเราเป็นไง
วงเราแบบอกหักครับแบบเหมือนเพื่อนโดนทิ้งมาเลยอ่ะ ใช่แล้วก็เริ่มปลงๆแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเพลงแรกของเรากันเลยดีกว่าเพลงเริ่มคือแบบทุกคนเคย สัญญากับใครคนหนึ่งไว้ไหมครับแล้วคือแบบเขาไม่ทำตามสัญญาของเรา
ไม่เคยค่ะเคยจะโดนอ่ะ
เราต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
เออ
แล้วทำไมใส่รองเท้าแม็กอ่ะ
ผมถ้าเป็นผมนะผมจะตะโกนไปว่าอ้าวเฮ้ย
เอา
เอา เมื่อกี้เอาให้ของจริงนะ
เมื่อกี้อ้าวเฮ้ยจริงนะครับเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่เอา
เฮ้ย entertain
พอดี
เฮ้ย
เลิศว่ะ
มือกลองเนี่ยเขาตีหมอลำครับเขาไม่ค่อยถนัด
เขาเพิ่งเล่นดนตรี
เอาเหรอพวกเขาคือคนไหนคนที่สอง
พัทรดนัยอ่ะ ข้างโอ๊ตอ่ะ
ข้างโอ๊ต
บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษกับวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ขอโทษให้เธอได้ไหม
ตั้มปักไหม
ฮะ
ไอ้ตั้มปักไหม
ใจ เธอตีหน้าสองเราเหมือนเขาฉันเองก็เห็นใจ ถ้าเธอยังเป็นสุข ถ้าเธอยังมีเขา เธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาล้อคอยอะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ไม่เข้าใจ เธอนั้นละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แบบนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่ม ขอให้ฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหม ที่รัก เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่าเป็นน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่าเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมา อยากกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอยากเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมา อยากกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอยากเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ไงก็ไม่มีวันได้คืน
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ เพลงแรกนะครับ
ก็เพลงต่อไป
อุ้ยคุณอาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอา
เวลาทุกคนอรุณสวัสดิ์คุณครูตอนเช้าภาษาอังกฤษต้องพูดว่าอะไรครับ Good morning teacher ครับผม
วันนั้นฉันมีเธอที่เป็นคนสอน ทุกอย่าง แท้จริงอ่อนหวานสวยงามเช่นไร ได้บทเรียนสุดท้ายคือความผิดหวังเมื่อเธอจากไป การโดนหักหลังเจ็บปวดเพียงไหน ผ่านมานานแล้ว เรื่องมันเก่า จบไปแต่นานแล้วเรื่องของเรา ผ่านไป